กรมชลประทานนะครับได้ออกมายืนยันแล้วว่าสำหรับเขื่อนลำตะคองครับมีน้ำพอใช้ ย้ำทุกภาคส่วนต้องซอยกันใช้น้ำอย่างประหยัดครับ ทางกรมชลประทานนะครับโดยโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาลำตะคองสำนักงานชลประทานที่ 8 เพิ่นได้ออกมาชี้แจงกรณีปรากฏข่าวบนสื่อออนไลน์เฟซบุ๊กที่พาดหัวข่าว ถอดบทเรียนภัยแล้งน้ำลำตะคองลดฮวบ จ่อวิกฤตในรอบ 58 ปี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา สถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 มีปริมาณน้ำในอ่างนะครับประมาณ 181 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 57 ของความจุอ่าง เนื่องจากในช่วงของฤดูฝนปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ มีปริมาณฝนตกสะสมเพียง 735 มิลลิเมตร คิดเป็นร้อยละ 75 ของปริมาณฝนเฉลี่ยทั้งปี ส่งผลให้ปริมาณน้ำนะครับไหลลงอ่างเพียง 82 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 31 ของปริมาณน้ำไหลลงอ่างรายปีเฉลี่ย ซึ่งก็เป็นปริมาณน้ำที่น้อยที่สุด นับตั้งแต่มีการเริ่มเก็บกักน้ำเมื่อปี 2512 ครับ
ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลศักยภาพน้ำต้นทุนในช่วงต้นฤดูแล้งปี 2567/2568 ได้มีการวางแผนการใช้น้ำไว้รวมอยู่ที่ 73 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีการจัดสรรน้ำในช่วงหน้าแล้ง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ไปจนถึง 30 เมษายน 2568 เพื่อที่จะสนับสนุนการใช้น้ำอุปโภคบริโภค 35 ล้านลูกบาศก์เมตร รักษาระบบนิเวศ 25 ล้านลูกบาศก์เมตร การเพาะปลูกพืชใช้น้ำน้อยอีก 7 ล้านลูกบาศก์เมตร และกะอุตสาหกรรม 6 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งโครงการส่งน้ำและกะบำรุงรักษาลำตะคอง ได้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างประณีต ปัจจุบันก็มีการจัดสรรน้ำไปแล้ว 30% ของแผน คงเหลือปริมาณน้ำที่ต้องจัดสรรจนถึงฤดูแล้ง กะมีปริมาณ 37 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำเมื่อสิ้นสุดหน้าแล้งแล้วนะคะ ณ วันที่ 30 เมษายน 2568 ก็คาดว่าจะมีปริมาณน้ำในอ่างประมาณ 61 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 21% ของความจุเก็บกัก และก็คิดปริมาณน้ำใช้ประมาณสัก 37.80 ล้านลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้เองครับ ทางโครงการก็ได้มีการประชุมร่วมกับทางคณะกรรมการจัดการชลประทานเขื่อนลำตะคองนะครับ ที่มีมติร่วมกันงดส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปรัง ปี 2566/67 และก็ปี 2567/68 แต่ก็ยังส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ พืชใช้น้ำน้อย และก็อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งก็ได้มีการประชุมและก็ประชาสัมพันธ์ แจ้งข้อมูลสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคอง ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน ที่ประชุมระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และก็ที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้รับทราบเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง แนวใดก็ตามครับ การจัดสรรน้ำตามศักยภาพน้ำต้นทุนที่มีอยู่ เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และก็การผลิตประปาสำหรับเมืองนครราชสีมาตลอดฤดูแล้งนี้ นอกจากนี้เองครับ เพื่อความยั่งยืนของน้ำ โครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาลำตะคอง สำนักงานชลประทานที่ 8 ก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังจังหวัดนครราชสีมา และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอความร่วมมือให้เกษตรกรเนี่ยงดปลูกข้าวนาปรังนอกแผน หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะครับ และก็รณรงค์ร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อให้ปริมาณน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคอย่างบ่ขาดแคลน ตามนโยบายของทางรัฐบาล และก็ศาสตราจารย์ ดร. นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ